นิทานก่อนนอน สามีกำมะลอ กาลครั้งหนึ่ง ในดินแดนอันเงียบสงบ มีหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี ที่ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ท่ามกลางความสงบสุขนั้น เรื่องราวของหญิงสาวคู่หนึ่งกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของสร้อย หญิงสาวผู้งดงามและอ่อนโยน ที่ต้องเผชิญกับบททดสอบของชีวิต ความรัก ความหลอกลวง และการค้นหาความจริงในหัวใจของตัวเอง ณดินแดนอันสงบสุขแห่งหนึ่ง รายล้อมด้วยทุ่งนาเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา ลำธารใสเย็น คดเคี้ยวเลี้ยวลดคราวกับสายน้ำแห่งชีวิต มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า บ้านไร่นาคี หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้เชิงเขา มีอากาศบริสุทธิ์ ผู้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อาศัยการทำนา ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ประทังชีวิต ในบรรดาหญิงสาวแห่งบ้านไร่นาคี มีนามของหญิงสาวผู้หนึ่ง เป็นที่กล่าวขานถึงความงาม และกิริยามารยาทอันอ่อนช้อย นามว่าสร้อย นางมีรูปโฉมงดงาม ดุจเทพธิดาจำแลง ผิวพรรณนวลผ่อง ดวงตาเป็นประกาย รอยยิ้มของนางราวกับแสงอรุณในยามเช้า แต่ความงามนั้นกลับแฝงไว้ด้วยความรันทดใจ เพราะสร้อยนั้นกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่ยังเยาว์วัย ผู้เป็นพ่อช่างทอผ้าไหมฝีมือเลื่องชื่อที่สุดในภูมิภาค และผู้เป็นแม่ แม่บ้านแม่เรือนผู้แสนดี ได้จากโลกนี้ไปเสียตั้งแต่สร้อยยังจำความไม่ได้ สร้อยจึงต้องอาศัยอยู่ภายใต้การดูแลของป้าทองและลุงมา ผู้เป็นญาติสนิทเพียงไม่กี่คนที่มีชีวิตอยู่ ป้าทองและลุงมาเป็นคนใจดี มีเมตตา เลี้ยงดูสร้อยมาอย่างดี เท่าที่ฐานะปานกลางของคนบ้านนอก ป้าทองมักจะสอนงานบ้านงานเรือน และศิลปะการทอผ้าไหม ซึ่งเป็นมรดกสำคัญที่พ่อของสร้อยทิ้งไว้ให้ ส่วนลุงมาก็สอนให้สร้อยรู้จักพึ่งพาตนเอง และให้มองโลกในแง่ดี แม้จะมีชีวิตที่ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยเหมือนใครๆ แต่สร้อยก็เป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน ด้วยความขยันขันแข็ง อ่อนน้อมถ่อมตน และมีน้ำใจอยู่เสมอ ทุกคนต่างเอ็นดู และหวังว่าสร้อยจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต แต่ด้วยความที่ป้าทองและลุงมาอายุมากขึ้น เริ่มสังขารไม่เที่ยง พวกท่านจึงเริ่มเป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคตของสร้อย ยิ่งสร้อยเติบโตเป็นสาว ความงดงามของนางก็ยิ่งเป็นที่เลื่องลือ มีชายหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาหมายปองมากมาย แต่ป้าทองกับลุงมากลับไม่เห็นด้วย พวกท่านต้องการให้สร้อยได้คู่ครองที่ดี มีฐานะมั่นคง สามารถดูแลสร้อยได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องลำบากเหมือนคนบ้านนอกคอกนาอย่างพวกตนเอง ป้าทองมักจะถอนหายใจและรำพึงรำพันว่าสร้อยเอ้ย เอ็งงามขนาดนี้ ควรจะได้ไปอยู่ในที่ที่สมควร อยู่สุขสบายไม่ต้องมาลำบากอย่างพวกข้า วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปตามฤดูกาล จนกระทั่งวันหนึ่ง ข่าวลืออันน่าตื่นเต้น ก็แพร่สะพัดมาถึงบ้านไร่นาคี ราวกับกระแสลมรำเพย ข่าวว่าท่านเจ้าสัวบุญเหลือ ผู้มั่งคั่ง และมีอิทธิพลจากกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรกำลังจะเดินทางมาพักผ่อน และบำเพ็ญบุญที่วัดประจำหมู่บ้าน วัดป่าสัทธาธรรม วัดเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากบ้านไร่นาคีนัก ท่านเจ้าสัวผู้นี้มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วสารทิศถึงความร่ำรวยมหาศาล มีเรือสำเภาค้าขายไปถึงต่างแดน มีที่ดินมากมายก่ายกอง และบริวารนับร้อยนับพัน ข่าวนี้สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านยิ่งนัก เมื่อข่าวนี้มาถึงหูของป้าทองและลุงมา ดวงตาของท่านก็เป็นประกายราวกับพบขุมทรัพย์ ลุงมาตบเข่า นี่แหละทองคำร่วงหล่นจากฟ้าสำหรับสร้อยและป้าทอง ป้าทองรีบพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้วลุงมา เราต้องไม่พลาดโอกาสนี้สร้อยจะต้องได้พบกับท่านเจ้าสัวบุญเหลือให้ได้ ทั้งป้าทองและลุงมาต่างช่วยกันเร่งรัดให้สร้อยเตรียมตัวสร้อยเองไม่ค่อยเข้าใจนักว่าทำไมต้องตื่นเต้นขนาดนี้ แต่ด้วยความรักและเชื่อฟังป้ากับลุง เธอจึงยอมทำตามอย่างว่าง่าย ป้าทองกำชับสร้อยนักหนาสร้อยเอ้ย นี่แหละโอกาสทองของเองที่จะได้พ้นจากความลำบากยากเข็ญไปชั่วชีวิต เองจะต้องแต่งตัวให้งามที่สุด ทำตัวให้เรียบร้อยที่สุด จะได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของท่านเจ้าสัวนะลูกสร้อยได้แต่พยักหน้าและน้อมรับคำสั่งของป้าด้วยความเคารพ ในที่สุด วันที่ท่านเจ้าสัวบุญเหลือจะมาเยือนก็มาถึง ตั้งแต่รุ่งสาง ชาวบ้านต่างพากันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ดูดีที่สุด มุ่งหน้าไปยังวัดป่าสัทธาธรรมอย่างเนืองแน่น เสียงของผู้คนผสมผสานกับกลิ่นธูปเทียนที่อบอวลไปทั่วบริเวณวัด สร้างบรรยากาศที่คึกคักและเปี่ยมด้วยความหวังสร้อยเองก็เดินทางไปกับป้าและลุงด้วยใจที่สงบ เมื่อขบวนของท่านเจ้าสัวบุญเหลือมาถึงวัด เสียงสรรเสริญก็ดังกระหึ่มขึ้น ผู้คนเบียดเสียดกันเพื่อจะได้ยนโฉมเจ้าสัวผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเจ้าสัวบุญเหลือเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างสูงใหญ่และกำยำ ท่าทางภูมิฐานและสง่างาม ใบหน้าคมเข้ม ดวงตาฉายแววเฉียบคม เขาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแพรไหมเนื้อดี มีราคาแพง ประดับด้วยเครื่องประดับธงคำเหลืองอร่าม ดูน่าเกรงขามและธงอำนาจยิ่งนัก ท่านเดินเข้ามาในวิหารด้วยท่วงท่าองอาจและกวาดสายตามองไปรอบๆ ในขณะที่ท่านเจ้าสัวกำลังเดินผ่านฝูงชน สายตาของเขาก็พลันไปสะดุดกับหญิงสาวผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคน แต่งกายด้วยผ้าฝ้ายทอมือสีเรียบๆ แต่กลับเปล่งประกายความงดงามออกมาอย่างน่าประหลาดใจ คนนั้นก็คือสร้อย ท่านเจ้าสัวหยุดชะงักไปชั่วขณะ แล้วกวาดสายตาพิจารณาสร้อยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า รอยยิ้มบางๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ความงามของสร้อยราวกับต้องมนต์สะกดทำให้ท่านเจ้าสัวต้องเหลียวกลับมามองอีกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญและสนทนาธรรมกับเจ้าอาวาสแล้ว ท่านเจ้าสัวบุญเหลือก็ไม่ได้จากไปทันที เขาได้ส่งบ่าวไพร่คนสนิทเข้ามาหาป้าทองและลุงมาที่กำลังยืนอยู่ไม่ไกลนัก บ่าวไพร่แจ้งความประสงค์ของท่านเจ้าสัวอย่างสุภาพแต่ตรงไปตรงมาว่า ท่านเจ้าสัวบุญเหลือมีความประสงค์ใคร่สู่ขอแม่สร้อยไปเป็นคู่ครองขอรับ ป้าทองและลุงมาถึงกับดีใจจนทำอะไรไม่ถูก ดวงตาของท่านเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจและดีใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าความปรารถนาของตนจะสำเร็จลงได้รวดเร็วเพียงนี้ ท่านทั้งสองรีบตอบตกลงโดยไม่รีรอแม้แต่น้อย โดยไม่ได้สอบถามถึงเบื้องลึกเบื้องหลังหรือไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนแต่อย่างใดสำหรับท่านแล้ว นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของสร้อยที่จะได้หลุดพ้นจากความยากจนและมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอดกาล ดีแล้วเจ้าค่ะท่าน เป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะ ป้าทองกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือด้วยความปลาบปลื้ม งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต มโหฬารสมเกียรติของท่านเจ้าสัวบุญเหลือ ทุกคนในหมู่บ้านไร่นาคีและหมู่บ้านใกล้เคียง ต่างพากันมาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง บ้างก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจ บ้างก็มาด้วยความอยากรู้อยากเห็น และบ้างก็มาด้วยความอิจฉาริษยาที่สร้อยได้สามีที่ร่ำรวยถึงเพียงนี้ ขบวนแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวช่างตระการตา มีเครื่องไทยทาน เครื่องประดับและของกำนันมากมาย แสดงถึงความมั่งคั่งของท่านเจ้าสัว สร้อยเองก็แต่งกายด้วยชุดเจ้าสาวที่ประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง งดงามราวกับเจ้าหญิง หลังพิธีแต่งงานที่อลังการสร้อยก็ถูกพาตัวจากบ้านไร่นาคีอันแสนคุ้นเคย มายังคฤหาสน์หลังใหญ่ตระการตาในกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร คฤหาสน์แห่งนี้ใหญ่โต จนสร้อยรู้สึกราวกับกำลังเดินอยู่ในวัง มีห้องนับไม่ถ้วน มีบริวารรับใช้นับสิบชีวิต ชีวิตของสร้อยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยอยู่แบบเรียบง่าย ต้องมาอยู่ท่ามกลางความหรูหราอลังการที่เธอไม่คุ้นเคย แต่แล้วชีวิตคู่ของสร้อยก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครๆคิดไว้ ท่านเจ้าสัวบุญเหลือมักจะออกไปทำธุรกิจข้างนอก ตั้งแต่รุ่งเช้าตรู่กลับบ้านมืดค่ำแทบทุกวัน บางครั้งก็ไม่ได้กลับหลายวันติดต่อกัน ด้วยเหตุผลว่าต้องเดินทางไปค้าขายต่างเมือง ส่วนสร้อยก็ต้องอยู่กับบริวารมากมายที่ไม่คุ้นเคย เธอรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง ราวกับอยู่ในกรงทองที่สวยงาม ท่านเจ้าสัวไม่เคยมีเวลาพูดคุย หรือทำความรู้จักกับเธออย่างแท้จริง ไม่เคยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หรือแม้แต่จะร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันบ่อยนัก เขามักจะสั่งการและวางตัวห่างเหิน ราวกับเป็นนายกับบ่าว มากกว่าสามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกัน สร้อยได้แต่ถอนหายใจในใจ นี่หรือชีวิตที่ป้ากับลุงบอกว่าดีแล้ว นี่หรือความสุขที่แลกมาด้วยความเหงา วันเวลาผ่านไป สร้อยก็เริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงความเรียบง่ายและเป็นกันเองของชาวบ้านไร่นาคี คิดถึงเสียงหัวเราะของป้าทองและรอยยิ้มอบอุ่นของลุงมา เธอเริ่มรู้สึกอึดอัดกับชีวิตในคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่ดูเหมือนจะไม่มีใครให้เธอพึ่งพาหรือระบายความในใจได้ สร้อยเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเกี่ยวกับท่านเจ้าสัวบุญเหลือ เขามักจะเก็บตัวอยู่ในห้องทำงานส่วนตัว ซึ่งเป็นห้องเดียวในคฤหาสน์ที่ห้ามใครเข้าโดยเด็ดขาด ประตูห้องมักจะถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนา และท่านเจ้าสัวก็ไม่เคยให้สร้อยเข้าไปในห้องนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว และทุกครั้งที่สร้อยพยายามจะถามถึงเรื่องงานหรือธุรกิจของเขา ท่านเจ้าสัวก็จะเปลี่ยนเรื่องหรือบ่ายเบี่ยงการตอบคำถามอยู่เสมอ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ต้องการให้เธอรู้ สร้อยเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวในใจ ทำไมท่านเจ้าสัวถึงได้ปิดบังเรื่องงานของตัวเองกับภรรยาเช่นนี้ ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของสร้อยทีละน้อย อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่สร้อยกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนภายในคฤหาสน์ เธอได้ยินเสียงคนใช้สองสามคน กระซิบกระซาบกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ พวกเขากำลังพูดถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของงานประมูลผ้าไหมโบราณ ที่จะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และมีข่าวลือว่า ท่านเจ้าสัวของพวกเขากำลังเตรียมการอย่างหนักเพื่อเข้าร่วมงานประมูลนี้ เมื่อได้ยินคำว่า ผ้าไหมโบราณ หัวใจของสร้อยก็พลันเต้นแรงขึ้นมาทันที เธอเคยได้ยินพ่อเล่าเรื่องผ้าไหมโบราณของตระกูลที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ซึ่งเป็นผ้าไหมที่มีลวดลายพิเศษไม่เหมือนใคร และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณอันสูงส่ง พ่อของสร้อยเคยบอกว่า ผ้าไหมผืนนี้เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของตระกูล และต้องเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่นที่ไม่เห็นคุณค่า ตอนนี้ม้วนผ้าไหมผืนนั้นถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่บ้านป้าทองและลุงมา ทันใดนั้น แผนการบางอย่างก็ผุดขึ้นในความคิดของสร้อย เธอตัดสินใจแล้วว่าจะต้องกลับไปที่บ้านไร่นาคีให้ได้ เพื่อสืบเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าไหมโบราณผืนนั้น และเพื่อไขปริศนาความสงสัยเกี่ยวกับท่านเจ้าสัวบุญเหลือในใจของเธอ สร้อยเดินเข้าไปหาท่านเจ้าสัวในตอนเย็น และเอ่ยปากขออนุญาตกลับไปเยี่ยมป้ากับลุงที่บ้านไร่นาคี แต่ท่านเจ้าสัวกลับแสดงท่าทีไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าของเขาบึ้งตึงขึ้นทันที เจ้ายังไม่คุ้นชินกับชีวิตในเมือง ควรอยู่แต่ในคฤหาสน์จะดีกว่า ไม่ต้องเดินทางไปให้ลำบากหรอก สร้อยพยายามอ้อนวอนและให้เหตุผลว่า คิดถึงป้ากับลุงมาก อยากกลับไปเยี่ยมแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ด้วยความที่สร้อยยืนการอย่างหนักแน่น ท่านเจ้าสัวจึงจำยอมและอนุญาตให้เธอกลับไปได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้น โดยกำชับนักหนาว่าต้องกลับมาภายในวันรุ่งขึ้น และต้องมีบ่าวไพร่คอยติดตามไปดูแลตลอดทางสร้อยรู้สึกดีใจและโล่งใจที่แผนของเธอสำเร็จไปก้าวหนึ่ง เธอรีบกลับไปบ้านไร่นาคีด้วยความกระตือรือร้น เมื่อถึงบ้านไร่นาคีสร้อยก็พอเข้ากอดป้าทองและลุงมาด้วยความคิดถึง เธอเล่าเรื่องราวความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้าง ในคฤหาสน์ใหญ่โตให้ป้ากับลุงฟัง เล่าถึงความห่างเหินของท่านเจ้าสัว และที่สำคัญที่สุด เธอเล่าถึงความสงสัยในตัวสามีผู้มั่งคั่งของเธอ และเรื่องงานประมูลผ้าไหมโบราณที่กำลังจะเกิดขึ้น ป้ากับลุงเองก็สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสร้อย ที่ดูหม่นหมองลงไปมาก ทั้งยังดูผอมซูบลงกว่าเดิมมากนัก พวกท่านจึงรู้สึกเป็นกังวลใจยิ่งนัก สร้อยถามป้าทองถึงเรื่องผ้าไหมโบราณของตระกูล ป้าทองกับลุงมาจึงหยิบม้วนผ้าไหมผืนนั้นออกมาจากหีบไม้เก่าแก่ที่เก็บซ่อนไว้เป็นอย่างดี ผ้าไหมผืนนั้นมีสีครามเข้ม มีลวดลายที่วิจิตรบรรจง ลึกล้ำเกินกว่าผ้าไหมผืนใดที่สร้อยเคยเห็นมา สร้อยสัมผัสผืนผ้าเบาๆ ด้วยความรักและผูกพัน ราวกับสัมผัสถึงความทรงจำของพ่อที่จากไป เธอยังจำคำพูดของพ่อได้ดีว่า ผ้าไหมผืนนี้ไม่ได้มีแค่ความงดงาม แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ หลังจากกลับมาถึงคฤหาสน์ในเมืองสร้อยสังเกตเห็นว่าท่านเจ้าสัวมีอาการกระวนกระวายผิดปกติ เขามักจะเดินวนไปมาในห้องทำงาน ที่ตอนนี้ไม่ได้ปิดล็อกอย่างแน่นหนาเหมือนเคย ใบหน้าของเขาดูซีดเซียว และมีเหงื่อผุดขึ้นตามไรผม ดูเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่างด้วยความหวัง เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ท่านเจ้าสัวก็ออกไปตั้งแต่เช้าตรู่ด้วยท่าทีเร่งรีบผิดปกติ โดยไม่ได้บอกกล่าวกับสร้อยแม้แต่คำเดียว สร้อยจึงตัดสินใจที่จะสะกดรอยตามเขาไปอย่างลับๆ โดยไม่ให้บ่าวไพร่คนใดรู้เห็น สร้อยเดินทางตามท่านเจ้าสัวไป จนถึงสถานที่ประมูลผ้าไหมโบราณอันใหญ่โตที่กลางเมือง ผู้คนมากมายแต่งกายหรูหราเข้าร่วมงานประมูลนี้อย่างคับคั่ง สร้อยแอบเข้าไปในห้องประมูลอย่างเงียบ เธอเลือกที่นั่งที่สามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งงาน และแฝงตัวอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย หัวใจของเธอกำลังเต้นระรัวด้วยความกังวลและตื่นเต้น และในที่สุดสิ่งที่สร้อยไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเธอเห็นท่านเจ้าสัวบุญเหลือที่แท้จริง เดินปรากฏตัวขึ้นบนเวทีประมูล แต่ชายผู้นั้นกลับมีใบหน้าและรูปร่างแตกต่างจากชายที่แต่งงานกับเธออย่างสิ้นเชิง ชายที่แต่งงานกับเธอเป็นเพียงคนรับใช้เก่าแก่ของท่านเจ้าสัวตัวจริง ที่มีชื่อว่าไอ้ชิด เขาถูกว่าจ้างให้ปลอมตัวมาเป็นท่านเจ้าสัวบุญเหลือ เพื่อล่อลวงสร้อยให้หลงกล และที่สำคัญที่สุด คือเพื่อให้สร้อยนำผ้าไหมโบราณอันล้ำค่าของตระกูลออกมาจากบ้าน เพื่อที่พวกเขาจะนำมันมาประมูล ท่านเจ้าสัวบุญเหลือตัวจริงต้องการผ้าไหมผืนนั้นมาก เพราะมันมีความลับของลายผ้าที่หายไป ซึ่งหากสามารถถอดรหัสลวดลายนั้นได้ มันจะนำไปสู่การค้นพบขุมทรัพย์ในตำนานที่ถูกซ่อนไว้ในป่าลึกมันนับร้อยปี สร้อยรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เธอรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวและผิดหวังเป็นที่สุด เธอถูกหลอกอย่างเลือดเย็น ความโกรธแค้นและความเจ็บปวดพุ่งพล่านขึ้นในใจของสร้อย แต่เธอกลับพยายามเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ภายใน เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามตั้งสติให้มั่น และรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่จะเปิดโปงความจริงอันโหดร้ายนี้
เมื่อถึงช่วงที่ผ้าไหมโบราณของตระกูลสร้อยถูกนำออกมาประมูล บรรยากาศในห้องประมูลก็เงียบสงัดลงทันที ผู้คนต่างพากันจับจ้องไปยังผืนผ้าไหมที่งดงาม ราวกับมีชีวิต สร้อยลุกขึ้นยืนช้าๆ ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่กำลังจดจ่ออยู่กับการประมูล เธอเดินออกไปเบื้องหน้าทุกคนอย่างสง่างาม แม้ขาจะยังสั่นด้วยความรู้สึกเจ็บปวดและตื่นเต้น แต่เธอก็รวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดที่มี แล้วประกาศก้องด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว ชัดถ้อยชัดคำว่า ขอประทานอภัยทุกท่านด้วยเจ้าค่ะ ผ้าไหมผืนนี้เป็นของตระกูลข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามิได้อนุญาตให้ผู้ใดนำออกมาประมูลแต่ประการใด
คำประกาศของสร้อยทำให้ทุกคนในห้องประมูลตกตะลึง ราวกับถูกสาป เสียงซุบซิบดังขึ้นเซ็งแซ่ ท่านเจ้าสัวบุญเหลือตัวจริงที่ยืนอยู่บนเวทีถึงกับหน้าถอดสี ดวงตาเบิกกว้างด้วยความโกรธและตกใจที่แผนการของตนพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า เขาพยายามจะปฏิเสธและแก้ตัว แต่สร้อยก็ยังคงพูดต่อไปอย่างหนักแน่นและที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ท่านเจ้าสัวบุญเหลือที่ข้าพเจ้าได้แต่งงานด้วยนั้น ที่แท้เป็นเพียงคนรับใช้ที่ท่านผู้ประสงค์ร้ายท่านนี้ส่งมาปลอมตัวเพื่อหลอกลวงข้าพเจ้าให้หลงกล เพื่อหวังจะได้ผ้าไหมอันล้ำค่าของตระกูลข้าพเจ้าไป ท่านผู้ใดที่ต้องการค้าขายโดยสุจริต ควรพิจารณาการกระทำของท่านผู้นี้ให้ดีการฉ้อโกงและหลอกลวงเช่นนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ท่านเจ้าสัวบุญเหลือตัวจริงก็ถูกประณามอย่างหนักจากผู้คนในห้องประมูล และถูกทางการจับกุมตัวไปดำเนินคดี ส่วนชายกำมะลอผู้เป็นสามีของสร้อย ไอชิด ก็รีบเข้ามาคุกเข่าขอขมาต่อหน้าสร้อย เขาหลั่งน้ำตาด้วยความสำนึกผิด และสารภาพว่า เขาถูกบังคับให้ทำเช่นนั้น เพราะลูกเมียของเขาถูกท่านเจ้าสัวบุญเหลือจับเป็นตัวประกัน หากเขาไม่ทำตาม ลูกเมียของเขาก็จะตกอยู่ในอันตรายสร้อยมองไปที่เขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและให้อภัย แต่ก็ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตคู่กับเขาได้อีกต่อไปแล้ว เพราะความเชื่อใจได้มลายสิ้นไป หลังจากเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงนี้สร้อยก็ตัดสินใจที่จะไม่กลับไปใช้ชีวิตในเมืองอีกต่อไป เธอได้ปฏิเสธความร่ำรวยและลาภยศที่ได้มาจากการหลอกลวง และเดินทางกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านไร่นาคี อย่างสงบสุขดังเดิม พร้อมกับผ้าไหมโบราณอันล้ำค่าของตระกูล สร้อยใช้ความรู้ความสามารถในการทอผ้าไหมที่สืบทอดมาจากบิดา นำผ้าไหมโบราณของตระกูลออกมาเผยแพร่ความงดงาม และคุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้มีแค่คุณค่าทางวัตถุ แต่เป็นคุณค่าทางจิตใจและภูมิปัญญา สร้อยยังช่วยสอนการทอผ้าให้กับชาวบ้านหญิงในหมู่บ้าน เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชน ทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เธอไม่ได้สนใจในเรื่องของขุมทรัพย์ที่ว่ากันว่าซ่อนอยู่ในลายผ้าอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอเชื่อว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้อยู่กับคนที่เธอรัก และได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น สร้อยกลายเป็นที่นับหน้าถือตาของทุกคนในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง ไม่ใช่เพราะความมั่งคั่งร่ำรวยที่เธอเคยเกือบได้ครอบครอง แต่เป็นเพราะความซื่อสัตย์ ความเข้มแข็ง จิตใจที่กล้าหาญ และความดีงามที่เปี่ยมล้นในจิตใจของเธอ เธอได้พบกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่การมีสามีที่มั่งคั่ง แต่เป็นการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยคุณค่าและศักดิ์ศรี คติสอนใจ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง หรือหน้าตาทางสังคม แต่อยู่ที่ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ และการมีชีวิตอยู่บนความถูกต้องและมีศักดิ์ศรี แม้จะพบเจออุปสรรค การหลอกลวง หรือความผิดหวังเพียงใด แต่การมีสติปัญญา ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และการยึดมั่นในความดีงาม จะนำพาชีวิตไปสู่ความสงบสุข และความภาคภูมิใจที่ยั่งยืนได้ในที่สุด
ถ้าเพื่อนๆชอบนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนิทานสตอรี่ของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ